ก็สวัสดีชาว YouTube ทุกคนนะ อยู่กับผมจ๊อดรถไถซิ่ง วันนี้เรามาสูบปลาอีกแล้วพี่น้อง สุดจัดเลยวันนี้ วันนี้ตั้งสูบได้มาตรฐานมากเลยครับ เต็มท่อครับ เต็มท่อ ไม่ต้องเร่งเลย แทบจะไม่ต้องเร่ง หน้า 8 เต็มท่อครับ วันนี้ภูมิใจครับ ตั้งได้ขนาดนี้นี่ สระแค่นี้ชิวๆ นะครับ ถ้าตั้งได้อย่างนี้ครับ แต่เห็นน้ำพุ่งขนาดนี้นะ บอกตรงครับ เตรียมครับ เตรียมเลย แห้งแบบนี้นะครับ สบายนะพี่น้อง แบบนี้ นี่ครับ พุ่งครับนี่ ไม่ต้องเร่งเครื่องแรงเลยครับนี่ ถ้ามันพุ่งอย่างนี้ ครับ ไหลเต็มท่อนี่ไม่นานครับ หน้า 8 นี่ การตั้งสูบแบบมาตรฐานครับ ก็ให้มันเอียงข้างหนึ่งนะ สมมติให้มันเอียงไปฝั่งนู้น ฝั่งซ้าย ให้มันเอียงฝั่งนี้ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ ฝั่งนู้นให้มันตั้งขึ้น ตั้งฉากขึ้น มันจะพุ่ง น้ำจะพุ่งดีมากครับ แล้วสายพานแล้วก็ไม่ค่อยพลิกด้วยครับ ถ้าเราให้ฝั่งสายพานมันต่ำกว่า มันจะทำให้น้ำขึ้นไม่แรงครับ สบายแล้วครับนี่ น้ำมันแพงมากพี่น้อง ช่วงนี้ลิตรละ 30 บาท โอ้ ไหลแบบนี้ก็ชิวๆ แล้วครับนี่ น้ำไม่เยอะนะพี่น้อง แห้งครับ แห้ง สูบครับ สูบออกครับ เขาจะปล่อยน้ำมาทำนาปรังแล้วเดี๋ยวปลามันออกนะครับ ต้องรีบสูบ ไหลอย่างนี้ไม่นานนะครับ ที่มีคนคอมเมนต์ว่ากินน้ำมันไหม สำหรับผมว่ามันไม่กินเท่าไหร่นะ อยู่ที่การตั้งสูบด้วยครับ ถ้าสูบมันไหลดีอย่างนี้ เราก็ไม่ต้องไปเร่งเครื่องเยอะนะครับ ส่วนมากการตั้งสูบรถไถ ครูไอ้รถไถนั่งขับอย่างนี้นะ การที่เราตั้งแบบนี้ที่ว่ารถมันกินน้ำมันคือ พื้นที่จำกัดนะครับ แล้วสูบมันตั้งไม่ได้ตรงอ่ะ เราจำกัดพื้นที่ พอสูบมันตั้งไม่ได้ตรง มันเอียงนิดเอียงหน่อย มันทำให้มันสูบมันดึงน้ำได้ไม่เต็มท่อแบบนี้นะครับ ถ้าไม่เต็มท่ออย่างนี้เราก็ต้องเร่งเครื่องแรง พอเร่งเครื่องแรงอะไรจะเกิดขึ้นรู้ไหมครับ สายพานก็มันจะเริ่มลื่นเริ่มไหม้นะครับ ถ้าเราตั้งได้อย่างนี้นะครับ เราเร่งแค่ คือสตาร์ทเครื่องให้มัน ให้ขีดของไอ้นี่อ่ะ ของขีดเกจรอบวัดรอบเครื่องมันชี้เลข 1 มาครับ เนี่ย แต่สำหรับรุ่นทุกรุ่น รุ่นตัวใหม่ๆ รุ่น L ตัวใหม่ พวก L363 อะไร 3640 พวกไอ้ 47 พวกไอ้ 50 นี่คือศูนย์จะตั้งมาเลยครับ เข็มไมล์ตรงเลข 1 แต่รุ่นของผม 34 นี่ เข็มวัดรอบเครื่องมันอยู่แค่ครึ่งครับยังไม่ถึงหนึ่งนะผมไม่ต้องเร่งหน่อยนึงครับ แล้วผมสตาร์ทมามันขึ้น3 ขีดนะตัวนี้มันขึ้นแค่3 ขีด เลยต้องเร่งหน่อยนึงให้มันได้รอบ 1,000 นะครับ พูดง่ายก็เร่งแค่รอบ 1,000 อ่ะ แต่รถทุกคันนะสตาร์ทขึ้นมาน่าจะเป็นรอบ 1,000 เลยครับรถตัวใหม่ๆ แต่สำหรับผมเป็นรถรอบช้านะครับเครื่องมันแบบมันไม่เร็วอ่ะ มันเดินหอบอ่ะรถมันเดินหอบเลยเข็มมันไม่ถึง จะประมาณนี้พอดีครับนี่ save น้ำมันนะครับ ถ้าตั้งสูบได้อย่างนี้นะครับโอ้ตั้งทิ้งมาเลยครับทั้งวัน ไม่มีปัญหา มาตรฐานครับนี่มาตรฐานเลย สระก็มาหนึ่งงานคือเก่าพี่น้องสระคือเก่าหนึ่งงานหนึ่งงาน ความลึกก็ประมาณ3 เมตรกว่า3 เมตรกับ4 เมตร ตีไป4 เมตรครับรวมก้นบ่อ สับหน้า8ไหวอยู่แล้วครับแค่นี้ไม่ถึงเที่ยงครับเลย จับสายพานเราใช้เบอร์171นะครับในการดึงน้ำครั้งนี้นะ ก็ประมาณนี้ครับนี่ สายเดินทองนี่จวดครับพี่น้อง การสูบสระส่วนมากพื้นที่จะจำกัดนะครับถ้าเป็นไปได้ก็เราก็ให้รถแมคโครมัน ขุดทำที่ให้รถไถจอดได้ยิ่งดีครับ ถ้ารถไถจอดได้กว้างๆครับเราไม่ต้องกลับสายพานนี้นะครับต่อตรงเลยก็ได้ให้สายพานวิ่งตรงๆเลย อันนี้คือพื้นที่มันจำกัดนะครับเราก็ต้องกลับสายพานเป็นเลข8ถ้าได้หันหน้ารถไถไปฝั่งนู้นนะครับฝั่งนู้นอ่ะให้ตูนมาฝั่งนี้รถไถไม่ต้องเป็นแบบนี้นะครับนี่ คือตั้งตรงได้เลยครับ เพราะรถไถมันจะหมุนไปทาง <coughs> ขวาครับ <coughs> สูบมันหมุนไปทางซ้าย เลยต้องกลับสายพานครับ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมาบอกวิธีครับการตั้งสูบใช้รถ การใช้รถไถสูบน้ำนะ ว่าผมเป็นคนชอบเผยแผ่ครับ เผยแผ่ความรู้นะครับก็ผิดบ้างถูกบ้างก็ไม่ว่ากันนะครับ <coughs> เป็นคนรู้อะไรก็ชอบบอกคนอื่นครับไม่ชอบเก็บไว้คนเดียวนะ ไม่หวงวิชาไม่หวงความรู้นะครับผม ดูคลิปนี้ก็มีอะไรก็คอมเมนต์ถามได้นะครับ บอกหมดนั่นเลยครับ บอกอะไรที่บอกได้นะ อะไรบอกไม่ผมก็คือว่าผมไม่รู้ <laughs> อะไรผมรู้ก็บอกนะครับ ทีแรกก็มีคนบอกว่าให้ผมทำไอ้ตัววินตัวเนี้ย กับไอ้แขนกลางลากผานนะ ที่ว่าเราใส่ผานนะครับ แต่ผมว่ามันโยกนะ เพราะรถโยกนะ ความคิดผมนะ นี่รถมันนิ่งนะครับนี่ นิ่งเลย คือเราใส่กับตัวคานลากตัวนั้นน่ะ มันจะไปทำให้รถมันโยกนะครับนี่ มันจะนิ่ง รถจะนิ่งดีมากเลย เรากดแค่ผ่านหน้าไว้ก็จบเลย แต่เห็นของบางคนเขาจะใส่กับแขนกลางนะครับ ทำเหมือนไอ้ตัวยกมันอ่ะ ตัวยกมันแล้วก็ใส่ตุ๊กตากับตัวยกมันเลย แล้วเอาวินออกมาข้างนอกใส่เพลา แบบนั้นมันก็ต้องใช้ตัวปั่น PTO นะ ไอ้ตัวเนี่ยสองท่อนนะ วันนี้ผมใช้ท่อนเดียวนะครับนะ ตัวนี้มันประหยัดเหล็กนะครับ ประหยัดเหล็ก ประหยัดเหล็กครับ ทำแบบนี้มันจะประหยัดเหล็กนะ ถ้าทำแบบตัวแบบนั้นมันจะเปลืองเหล็กหน่อยนึงนะ แต่แบบนี้ข้อเสียก็คือคานลากของเราต้องมีสองอันนะครับ ทำแบบผมนี่ คานลากต้องมีสองอัน ไว้ถอด ไว้ลากเทรลเลอร์ได้ไง ผมเลยซื้ออีกตัวหนึ่งครับ จะได้โอกาสทำสองตัวครับ อันนี้อันเดิมของมัน นี่ของศูนย์ครับนี่ ตัวนี้ของศูนย์ นี่ของศูนย์ ตัวนั้นผมซื้อจากร้านข้างนอกครับ 2,000 กว่าบาท ต้องใช้วิธีประหยัดนะครับ ว่ายุคนี้เราจะเอารถเดินไถเดินตามมาสูบมันก็ ถ้าความคิดผมเหมือนมันกินน้ำมันมากกว่ารถสามสูบสี่สูบนะ ว่ารถเราเนี่ย รถแบบนี้ คือเราไม่ต้องเร่งเครื่องนะครับ สตาร์ทนี่ทีคือน้ำออกเลยครับ ไม่เหมือนรถแต๊กๆ เดินตามเรา อันนี้ต่อให้น้ำจะแห้งมีโคลนยังไงมันก็ดึงขึ้นมาได้ครับ เพราะว่ากำลังรถไถมันเหลือเฟือครับ เพลาขับ PTO มันแรงอยู่แล้วครับรถไถ การตั้งก็ตามนั้นแหละครับ พยายามให้ฝั่งสายพานฝั่งนู้นนะให้มันลอย ให้ขาสูบมันลอยหน่อยนึง แล้วฝั่งทางนี้มันต่ำลงครับ มันจะไหลเต็มท่ออย่างนี้แหละครับเนี่ย นอกจากเราพื้นที่จำกัดนะครับ แบบสูบมันเอียงซ้ายเอียงขวาก็ต้องตั้งหายังไงก็ได้ให้ฝั่งทางนู้นมันลอย ให้ฝั่งทางนู้นมันลอย ฝั่งนี้มันลง มันจะประหยัดเชื้อเพลิงครับ ถ้ามันเอียงฝั่งโน้น ถ้ามันเอียงฝั่งโน้นได้ใช่ไหม ถ้ามันเอียงฝั่งโน้น คุณเร่งเครื่องให้แบบไหนก็ช่าง วินคุณหมุนเหลวแค่ไหนก็ช่าง น้ำมันจะไม่ออกอย่างนี้นะครับ น้ำมันจะออกแค่ไม่เต็มปากท่อ แล้วคุณก็จะเสียน้ำมันไปแบบโดยใช้ประโยชน์นะแบบ โอ้ สุดแล้ว ก็สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ รถไถซิ่งครับ เจอกันคลิปหน้าครับ